K Art Family ครับ
สวัสดีครับ นะครับพบกับผมนะฮะ K Art Family นะฮะ นะครับก่อนอื่นก็ <laughs> อันนี้ห่างหายไปนานมากเลยคิดถึงทุกคนนะคิดถึงทุกคนมากๆเลย นะฮะ คลิปนี้ไม่ได้มาวาดรูปเนาะนะครับแต่จะมาบอกทุกคนว่าคือผมหายไปไหน นะครับ ผมไปฝึกทำอะไรหลายๆอย่างมานะครับที่หายไปนะครับ ไปฝึกทำอันนี้ฮะแอนิเมชันนะครับอันนี้ไปฝึกทำมานะครับไปฝึกทำมามันเป็นโปรแกรมAdobe Animation นะครับ นะครับแล้วก็ไปฝึกทำ หลายๆโปรแกรมนะครับโปรแกรมตัดต่อ นะครับจริงๆตัดต่อได้อยู่แล้ว Premiere Pro ก็ไปฝึกมาอีกนะฮะ โปรแกรม Photoshop นะฮะ Photoshop ไปฝึกทำอะไรไปฝึกทำ Digital Painting นะฮะ ก็วาดรูปเหมือนใน Photoshop นะครับอันนี้ก็ เป็นนะครับ เป็นแล้ว <laughs> นะฮะ ฝึกหลายโปรแกรมมากแล้วก็ไปรับงานเข้ามาด้วยนะครับเป็นรับงานเกี่ยวกับการทำหน้าปก ทำอะไรพวกนี้ครับทำหลายอย่างนะครับทำหน้าปกไปดูหลังบ้านดู อะไรหลายๆอย่างนะครับให้เขาให้กับช่องหนึ่งนะฮะอันนี้ก็คือมันต้องใช้เงินนะครับก็เลยต้องไปรับเข้ามานะครับแล้วเขาก็ต้องการคนที่มีความรู้เกี่ยวกับ YouTube นะฮะนิดหน่อยนะครับก็เลยไปทำให้เขา เนาะ นะครับอันนี้ก็มาบอกเพื่อนๆนะครับจริงๆอันนี้ก็ จะกลับมาวาดรูปให้พวกเราดูอีกครั้งหนึ่งนะครับจริงๆผมบอกตรงผมถอดใจไปแล้วสำหรับช่องนี้นะครับจริงๆอยากไปทำช่องใหม่เลยแต่ก็ไม่เป็นไรเอาช่องนี้แหละนะครับแต่ว่าเนื้อหาสาระนะครับ ของช่องมันจะหลากหลายขึ้นนะครับมันไม่ใช่จะมีแต่การวาดรูปนะครับผมก็จะมีเรื่องของการสอนเรื่องของโปรแกรม แอปพลิเคชันอะไรพวกนี้ไปด้วยนะครับแล้วก็ เรื่องราวการใช้ชีวิตเนาะนะครับหรืออาจจะทำคลิปสนุกๆให้ดูอะไรประมาณนี้ครับมันก็จะหลากหลายขึ้นแต่ก็ยัง ยึดเรื่องของการสอนวาดรูป นะครับสอนเกี่ยวกับศิลปะอยู่ นะครับอันนี้ก็จะมาบอกเพื่อนๆนะครับที่ติดตามช่องผมอยู่เนาะนะครับ คือไม่อยากหายไปเฉยๆนะครับ จริงๆก็หายไปเลยหายไปฝึกพวกนี้มานะครับ <laughs> นะครับ น้องๆก็คงจะแปลกใจพี่หายไปไหนคือเนี่ยไปฝึกพวกนี้มาแล้วก็ไปมี มันจะมีคลิปสอนที่เพจนะครับเดี๋ยวผมจะเอาทยอยมาลงให้เนาะ นะครับต้องขอโทษทีนะครับที่หายไป อันนี้ก็กลับมาแล้วหายไป2เดือนเลยนะผมหายไป2เดือนเลยนะครับ ไปรับงานทำหลายอย่างเลยทำเกี่ยวกับงานภาพประกอบอะไรพวกนี้นะครับ ตอนนี้ก็คืองานมันตรงนั้นมันก็ยังไม่เคลียร์หรอกแต่ผมคิดว่าผมควรจะ เอาสิ่งที่ผมรู้อ่ะ มาสอนน้องๆนะครับเผื่อใครจะเอาไปใช้แล้วได้ประโยชน์นะฮะ นะครับเรื่องของการวาดรูปนี่ คนก็สอนมาเยอะคนก็ถามมาเยอะเลยนะครับเกี่ยวกับให้สอนอันนู้นอันนี้เดี๋ยวผมสอนให้เนาะนะครับจะทยอยลงให้นะครับเนาะนะครับอันนี้ก็จะเห็นคลิปผมเดี๋ยวผมจะลงคลิปให้เป็นแบบว่า วันเว้นวันแล้วกันนะครับคลิปแบบวันเว้นวันเนาะ นะฮะ จะลงให้วันเว้นวันเลยต่อไปนะฮะจะพยายามลงให้แบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวพูดถึงโปรแกรมตัวนี้นิดนึงนะครับอันนี้คือโปรแกรม Animation นะครับหรือเรียกแบบตัวย่อก็คือ AN นะครับเป็นของ Adobe นะครับ เนี่ยครับมันเป็นเกี่ยวกับการทำ Animation อันนี้เทคนิค bone นะฮะ วิธีการทำ bone ก็คือข้อต่อของกระดูกเหมือนคนเนี่ยฮะ คนมันให้มันขยับได้นะครับอันนี้ก็คือ เป็นวิธีการทำผมก็ไปดูคลิปของแบบพวกฝรั่งมานะครับคือผม ของคนไทยก็ดูแต่ของคนไทยดูผมก็งงนะครับ <laughs> ผมเลยไปดูของฝรั่ง เขาก็สอนดีมากนะครับถามว่า เรารู้เรื่องรู้ภาษาไหมจริงๆผมไม่รู้แต่ผมอาศัย ฟังด้วยกับ keyword ที่เขาพูดนะครับแล้วก็ ดูเขาแบบ ถ้าดูไม่ทันก็กด slow ช้าๆนะครับจนแบบเราเป็น นะครับ เป็นหลายตัวเลยครับตอนนี้เป็นแบบอย่าง digital painting นี่ผมไปดูของคนเกาหลี ผมไปดูของคนเกาหลีเลยนะ แล้วก็กลับมาดูของคนไทยบางคนที่เขาสอนเกี่ยวกับเรื่องของการใช้เครื่องมืออะไรประมาณนี้นะครับคือบอกตรงนะครับคือผมถึงผมอายุประมาณนี้คืออายุเยอะแล้วแต่ผมก็แบบ คืออยากที่จะเรียนรู้อะไรที่มันใหม่ๆพวกนี้มากเลยนะครับต้องขอโทษทีนะครับ อันนี้เป็นนิสัยผมจริงนะครับอะไรที่ใหม่ๆเข้ามาผมจะแบบต้องเข้าไปเรียนต้องเข้าไปศึกษา นะครับ นะครับ ก็เดี๋ยว คงต้องลากันไปแค่นี้เห็นไหมครับตัวไอ้นี่มันกระดิกได้แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเดินไอ้นี่ให้ดูนะครับนะครับคงจะได้เห็นแอนิเมชันของผมลงในช่องนี้เนาะ คงอีกไม่นานนะครับ ก็ คงต้องลากันเพียงเท่านี้เนาะนะครับมาบอกกล่าวเพียงเท่านี้นะครับก็อย่าลืมกด subscribe กดติดตามนะครับ สวัสดีครับ